สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับคู่ในคืนวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งโคโลญจน์เปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยมีหนึ่งประตูนะครับดอนเยลมาเล่นยิงเปิดไปก่อนส่วนครึ่งหลังเนี่ยบวกเพิ่มอีกสามนะครับฟูคุกยิงจุดโทษดอนเยลมาเล่นสับลูกที่สองของตัวเองแล้วก็ยูซูฟามูโคโค่นะครับยิงปิดประตูสุดท้ายในช่วงท้ายเกมเป็นว่าชนะไปด้วยสกอร์ถล่มทลายนะครับสำหรับเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้นะครับมากันที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งโคโลญจน์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมาวินชวาเบ้คนหลังสี่คนมีจูเลียนชาบอตจับคู่ติโมฮูเบอร์แบ็กซ้ายแม็กฟิงกาเฟ่แบ็กขวารัสมุสคาสเตนเซนกองกลางสองคนเป็นเอริกมาเตลจับคู่เดนิสฮูเซนเบซิตปีกซ้ายลินตันไมนาปีกขวาเดยันลูบิซิตส่วนกองหน้าสองคนนะครับมีหน้าต่ำเป็นฟอเรนคายสนับสนุนกองหน้าอย่างจูเลียนทิวมันอีกหนึ่งคนนะครับก็วันนี้เปลี่ยนทีมตำแหน่งเดียวนะครับขาดเดวิดเซลเคนะครับกองหน้าตัวความหวังของทีมมีอาการบาดเจ็บไปจากเกมที่แล้วที่ถือว่าทีมเนี่ยไปเสมอกับไฮเดนไฮม์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ทำให้ต้องดันยานทิวมันนะครับที่เล่นปีกขวาเนี่ยมาเล่นเป็น false nine ไปนะครับส่วนคนที่ลงแทนเนี่ยเป็นเดยานลูบิซิตตำแหน่งปีกหมายเลขเจ็ดไปนะครับส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะครับเปลี่ยนค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้นะครับในระหว่างเกมผู้รักษาประตูเป็นเกเกอร์โคเบลคนหลังสี่คนมีนิโคจอร์ตเบกจับคู่นิคลาสซูเล่แบ็กซ้ายเอียนแมสเซนแบ็กขวาโทมัสเมอร์นิเยกองกลางสามคนมีมาเซลซาบิเซอร์จับคู่ซาลีออสคารกองกลางตัวรุกจูเลียนบรันปีกซ้ายจาดอนซันโชปีกขวาดอนเดลมาเล่นส่วนสุนัตเป้านิคลาสฟูครุกนะครับก็เปลี่ยนทีมสองตำแหน่งนะครับจากเกมนัดล่าสุดก็ผลงานดีนะครับชนะดัมสตัดมาสามประตูต่อศูนย์วันนี้เนี่ยเอ็มเรชานะครับมีอาการบาดเจ็บก็เกมที่แล้วเนี่ยชาเล่นเซนเตอร์นะครับวันนี้ก็เลยแทนที่โดยนิคลาสซูเล่นะครับเป็นเซนเตอร์อาชีพแท้ก็กลับมาคืนสนามอีกครั้งหนึ่งส่วนที่จะเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นทางปีกตัวรุกข้างบนนะครับวันนั้นใช้ไบโนกิเต้นวันนี้ซานโชนะครับได้โอกาสลงสนามตัวจริงนัดแรกเลยนะครับตั้งแต่ comeback มาหนที่สองวันนี้นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดเดิมเลยนะครับสำหรับทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์รูปเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นครึ่งที่ค่อนข้างที่จะจืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าโอกาสทั้งสองทีมเนี่ยมีค่อนข้างน้อยเลยผิดวิสัยกับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเลยนะครับที่ปกติทั้งสองทีมเนี่ยจะเล่นเกมรุกแลกกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงกันพอสมควรเลยนะครับสถิติที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีนะครับการครองบอลอะไรก็ค่อนข้างเท่ากันเลยจำนวนการ passing ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับแต่สิ่งที่เป็นตัวตัดสินอะไรต่างๆในช่วงครึ่งเวลาแรกไว้เนี่ยก็จะเป็นการที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสจากลูกนิ่งแล้วทำได้นะครับเป็นเตะมุมจูเลียนบรันเปิดมาเล่นยิงเล่นทางนะครับก็เลยนำเร็วไปตั้งแต่นาทีที่สิบสองเลยในเกมวันนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีนาทีที่สามสิบสองนะครับฟูคุกมีโอกาสได้ยิงกว่าจ่อนะครับชัวเบ้ก็เซฟเอาไว้ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีจังหวะไหนที่น่าสนใจแล้วนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกก็เป็นว่าจบไปเนี่ยดอร์ทมุนด์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางดอร์ทมุนด์ค่อนข้างที่จะซวยหน่อยเพราะว่าซูเล่เนี่ยมีการบาดเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกไปนะครับต้องส่งทางแบงค์เนี่ยเป็นกองหลังดาวรุ่งตัวสำรองลงมานะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยก็เกือบจะสร้างงานสร้างอาชีพเลยนะครับเพราะว่าลงมาเกือบจะแจกแล้วก็เป็น ทิลมันนะครับกองหน้าของทางโคโลนเนี่ยเกือบยิงเข้าไปได้นะครับก็โคเบลเนี่ยช่วยทีมเซฟเอาไว้ได้นะครับในจังหวะเปิดครึ่งแรกมาเลยแล้วก็หลังนั้นเนี่ยทางโคโลนเปิดครึ่งหลังมาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยนะครับคึกคักพอสมควรมีโอกาสที่ไมน่าเนี่ยปั่นไปชนเสาในนาทีที่ห้าสิบด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ทาง เสาประตูเนี่ยก็ยังช่วยเอาไว้ได้แล้วก็คาร์ลสเตนเซนเนี่ยซ้ำหายไปไหนไม่รู้นะครับก็ต้องบอกว่าเกมเนี่ยมีจุดเปลี่ยนหนึ่งสำคัญก็คือทางด้านของเจดอนซันโชนะครับมีโอกาสลากเลื้อยขึ้นมาทางซ้ายนะครับในนาทีห้าสิบแปดแล้วก็คาร์ลสเตนเซนเนี่ยไปสอยแล้วก็ร่วงนะครับเลยเสียจุดโทษไปฟูคุกยิงปุ๊บ สองศูนย์ ตรงเนี้ยก็ทำให้เกมของทางโคโลนเนี่ยดูจะ drop แล้วก็หมดกำลังใจไปเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้สำคัญมากเลยที่ซันโชได้จุดโทษได้นะครับลงมาก็ฟอร์มดีต่อเนื่องเลยสองเกมนะครับหลังนั้นเนี่ยก็มาเป็นพายุนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยมาได้ลูกสามก็ในที่หกสิบเอ็ดเป็นแบงค์นะครับถือว่าตัดทางคัสเตนเซนได้นะครับแบ็คขวาที่เติมเกมรุกไปแล้วก็โดนสวนกลับตามสูตรนะครับแมทเซนก็ถือว่าเป็นคนที่ได้รับบอลต่อมาแล้วก็จ่ายแทง killer pass นะครับหลุดไปมาเล่นก็หยุดเดี่ยวๆไปยิง สามศูนย์ ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เกมเนี่ยดูจะผ่อนลงไปหลังจากนั้นนะครับโดยทั้งสองทีมก็แก้เกมทางโคโลนเนี่ยส่งพวกอาลีดูนะครับตัวปีกความเร็วสูงมีเดลกองหน้าลงมานะครับ แต่ก็ดูจะคึกคักได้เป็นช่วงๆแต่ไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับส่วนทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็มีส่งพวกมาโก้รอยส์นะครับกับไบโนกิเต้นเนี่ยลงมาชุดแรกแทนบลันซันโชนะครับซันโชก็ได้พักด้วยสภาพร่างกายต่างๆที่เพิ่งกลับมาในรอบหกเดือนก็อาจจะยังไม่ฟิตมากนะครับกับการที่อยู่แมนยูไม่ได้เล่นเลยแล้วก็จะมีชุดหนึ่งเนี่ยเป็นเรน่าแล้วก็มูโกโก้นะครับลงมาแทนออสชานแล้วก็แทนฟูคุกนะครับก็ในช่วงท้ายเกมทดเวลาเนี่ยเก้าสิบบวกสองก็ตัวสำรองสามคนประสานงานกันนำไปสู่ประตูที่สี่นะครับเป็นเรน่านะครับออกมาให้กับกิเต้นทางฝั่งซ้ายก่อนปาดเข้าในแล้วก็มูโกโกชาร์จนะครับก็นี่แหละครับประสานงานกันสวยเลยจังหวะนี้ สี่ศูนย์ ไปแล้วก็จบเกมนะครับแปลว่าดอร์ทมุนด์นะครับฟอร์มสวยสดงดงามนะครับชนะโคโลญด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์สรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ในงานสบายเลยนะครับค่อนข้างคล้ายคู่อาร์เซนอลที่ทำไปเมื่อหัวค่ำเลยนะครับที่เกมเนี่ยดูจะความจริงดูจะตึงๆนะครับแต่มันมีจุดเปลี่ยนเล็กน้อยในเกมเนี่ยเป็นลูกนิ่งแบบนี้นะครับซึ่งทั้งสองคู่นี้มีความคล้ายกันเลยสุดท้ายพอหลังจากนั้นเนี่ย คู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนก็คือซานโชมาเล่นจุดโทษได้เลยทำให้เกมเนี่ยสบายขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับก็เลยเนี่ยสองคู่นี้ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับดอร์ทมุนด์กับอาร์เซนอลก็วันนี้เนี่ยก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับทั้งสองคู่สรุปสั้นๆเป็นประมาณนี้ไปส่วนโคโลนนะครับว่าเล่นทรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงตกชั้นสูงเลยนะครับกับสถานการณ์ณฤดูกาลนี้ก็ถือว่าวันนี้ไม่มีเดวิโซเคนะครับกองหน้าตัวความหวังของทีมก็ดูจะทำให้เกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะครับวันนี้ดูจะมีต่างคนต่างไปเลยนะครับสายปีกทั้งหลายเนี่ยก็จะมีฟอเรนคายนะครับมีจูเลียนทิวมานนะครับที่ไปเล่นหน้าวันนี้หรือว่าลินตันไมน่าเนี่ยไม่เห็นการประสานงานสามคนข้างหน้าเลยนะครับไปกันเองล้วนๆเลยส่วนข้างหลังเนี่ยก็พร้อมจะเสียประตูกันตลอดนะครับโคโลนเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้ทางแบ็คขวานะครับคาร์ลสเตนเซนเนี่ยถือว่ามีส่วนกับการเสียประตูเนี่ยประมาณ สองสาม ลูกเลยนะครับในรูปเกมก็ตามสภาพไปเลยนะครับทีมที่ลุกไม่มาหลังไม่ได้แบบนี้ก็ เสี่ยงตกชั้นตามสูตรเลยนะครับก็มาดูกันจนจบฤดูกาลนะครับว่าทั้งสองทีมนี้จะไปจบกันตรงไหนนะครับดอร์ทมุนด์การลุ้นแชมป์ก็คงจะยากละแต่กับการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะค่อยมาเรื่อยๆแล้วก็น่าจะยันอยู่จนสุดฤดูกาลนะครับส่วนโคโลญเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเลยก็มาดูกันนะครับว่าจนจบจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ